สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ 9 นะคะ หน่วยการเรียนรู้แม่จ๋านะคะ วันนี้ แม่จ๋าเกี่ยวกับวันสำคัญในวันแม่นั่นเองนะคะ วันสำคัญในวันแม่ของเดือนสิงหาคมนี้ก็คือ วันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ วันที่ 12 สิงหาของทุกปีนะคะ ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักวันสำคัญวันนี้กันนะคะ วันสำคัญของวันนี้เป็นวันของสมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวงนั่นเองนะคะ เป็นแม่ของพระเจ้าอยู่หัวเรานั่นเอง รัชกาลที่ 10 นะคะ เด็กๆ สมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวงนะคะ เป็นวันเกิดของท่านนะคะ เขาเลยตั้งวันนี้วันที่ 12 สิงหานี้เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ ก็คือดอกมะลิค่ะเด็กๆ ดอกมะลิเป็นดอกสีขาวส่งกลิ่นหอมนะคะ เป็นดอกมะลิซ้อน ดอกมะลิลานั่นเองนะคะ กิจกรรมวันแม่ส่วนใหญ่ที่ทำกันนะคะ ง่ายๆเลยสำหรับเด็กๆ ที่คุณครูจะให้เด็กๆไปทำกับพ่อกับแม่นะคะ ก็คือกอดแม่ค่ะ เด็กๆกอดแม่นะคะ เป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่ง หอมแม่ค่ะ ใครเคยหอมแม่บ้าง และสุดท้ายเลยก็คือกราบแม่ค่ะ นะคะ การกราบแม่ การกอดแม่ การหอมแม่ เป็นการแสดงความรักนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ที่ถึงวันแม่แล้วต้องทำกันก็คือพวงมาลัยค่ะ จะเอาพวงมาลัยเนี่ยนะคะ หรือดอกมะลิที่คุณครูบอกไปแล้ว นำไปไหว้แม่ค่ะ เพื่อแสดงความรักกับแม่ แต่ถ้าเป็นวัยสำหรับเด็กๆ กอดแม่หอมแม่แล้วก็กราบแม่ แค่นี้นะคะ คุณแม่ก็ดีใจแล้ว คุณครูคิดว่าแค่นี้คุณแม่ก็ปลื้มมาก แล้วถ้าหนูยิ่งเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ หนูก็จะเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำนั่นเอง เป็นใบงานวันแม่แห่งชาติของเราเนี่ยแหละค่ะ นะคะ เป็นรูปดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเอง ดอกมะลิมีสีขาวใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนตัวดอกนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆเนี่ยทากาวนะคะ แล้วก็ฉีกกระดาษสีขาว หรือใช้สำลีปะลงไปในดอกก็ได้ ส่วนใบ เด็กๆใช้สีไม้หรือสีเทียนนะคะ ใบมีสีอะไรเอ่ย สีเขียว เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องทากาว ใช้สีระบายอย่างเดียว ส่วนที่ทากาวที่แปะก็คือดอกนะคะ แล้วเด็กๆอัดคลิปส่งทำดอกมะลิมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย